สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เอิร์ธ–อาร์มทุ่ม หนึ่งพัน ล้านมัดใจคนไทย รวยแล้วแบ่งปัน ไม่เคยโอ้อวด ถือเป็นอีกหนึ่งเน็ตไอดอลที่ทำเพื่อสังคมมาโดยตลอดสำหรับหนุ่มอารมณ์ดีเอิร์ธสดชื่น เจ้าของช่อง YouTube ชื่อดังอย่างช่อง Tagple ขวัญใจใครหลายๆคน เพราะด้วยเอกลักษณ์สำเนียงสุพรรณแบบจริงใจบวกด้วยคอนเทนต์ที่ดูแล้วยิ้มตามกับความตลกของเขา โดยคอนเทนต์เริ่มแรกของทางช่องนี้จะเป็นแจกสูตรอาหารให้คนดูให้ได้นำไปใช้ทำมาหากิน มีการรีวิวร้านอาหารทั่วไปแต่ที่ได้รับความสนใจจากสังคมส่วนใหญ่จะเป็นคอนเทนต์การแจกสิ่งของช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนในสังคมหรือช่วยคนจน และสำหรับคลิปที่มียอดวิวถล่มทลายอย่างคลิปวิธีทำหมูกรอบสูตรอยากบอกว่ากรอบยันข้างบ้าน ที่ถูกส่งต่อกว่า เจ็ดแสน แชร์ยอดวิวมากกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านครั้ง ล่าสุดทางเพจเอิร์ธสดชื่นได้เผยว่าเอิร์ธสดชื่นสร้างเกาะปลูกป่าผลไม้อินทรีย์แจกฟรีขุดไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เกาะผลไม้แปลก ป่าผลไม้อินทรีย์ร่องสวนทุเรียน ออกแบบโดยคุณตากล้องสดชื่น ต่อจากนี้จะมีการนำดินมาทำเป็นเนินปลูกต้นไม้สร้างและจำลองป่าระบบนิเวศ เพื่อให้รสชาติของทุเรียน ทุเรียนที่เอิร์ธสดชื่นกำลังคัดเลือกและพัฒนาสายพันธุ์ พันธุ์ใหม่ของเอิร์ธสดชื่นเองผลไม้ต่างๆที่เอิร์ธสดชื่นออกเดินทางทั่วประเทศตามหาและนำมาปลูกให้ได้รสชาติที่ดีที่สุดในแบบธรรมชาติของแต่ละสายพันธุ์ เพื่อลดโลกร้อนให้ความรู้ทางด้านเกษตรอินทรีย์และนำผลผลิตมาแบ่งปันแจกฟรีครับ ขอให้ทุกคนสดชื่น ทางด้านอาร์มน้องชายเผยว่าส่วนรายได้ที่เข้ามาเป็นผลพลอยได้ที่ทำให้เพจเรามีพลังพัฒนาต่อไปแต่ถ้าเราคิดแต่เรื่องผลประโยชน์อย่างเดียว เราจะมีความกดดันความเครียด สมมติว่าทำแล้วไม่มีงานก็อยากหาทางไปทำอย่างอื่น หลายคนอยากเปิดเพจทำอาหาร ผมก็บอกให้ลองทำเลย แต่ถ้าไม่ชอบจริงๆก็ทำได้ไม่นาน พอคนดูน้อยก็เลิกทำ แต่ผมตั้งใจทำทุกเมนู แต่ยังไม่มีโฆษณาจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูผมก็ทำ แล้วกลับมาประเมินตัวเองทุกครั้งว่าทำได้ดีกว่าคลิปที่แล้วหรือเปล่า ถ้าทำอะไรที่เราชอบจะทำได้ดีและทำได้นาน
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทรีเซเว่น ดอท อินโฟ
ขอบคุณครับ